สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาศึกษากันในเรื่องของแผนภาพเซลล์กัลวานิกนะคะ จุดประสงค์ ข้อหนึ่งเขียนแผนภาพเซลล์ไฟฟ้าเคมีได้ สอง เขียนสมการแสดงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่แอโนดแคโทดและปฏิกิริยารวมจากแผนภาพเซลล์ได้ นะคะจากที่เราเรียนไปแล้วนะคะในเรื่องของเซลล์กัลวานิก ก็จะมีส่วนประกอบอยู่สองส่วนก็คือ ส่วนประกอบแรกเราเรียกว่าครึ่งเซลล์นะคะในที่นี้ครูยกตัวอย่างเป็นครึ่งเซลล์นะคะซึ่งครึ่งเซลล์ A กับครึ่งเซลล์ B นะคะจะต้องประกอบด้วยสองครึ่งเซลล์นะคะซึ่งในแต่ละครึ่งเซลล์นี้ก็จะต้องประกอบด้วยขั้วไฟฟ้านะคะนี่ขั้วไฟฟ้า A ขั้วไฟฟ้า B เพราะฉะนั้น ในครึ่งเซลล์นะคะจะมีขั้วไฟฟ้าและก็มีไอออนในสารละลาย นะคะ อันนี้ครึ่งเซลล์ A ก็จะมีโลหะ A กับ ไอออนของ A บวก A สองบวกนะคะครึ่งเซลล์ B ก็จะมีขั้ว B และก็ไอออนของ สอง บี บวก สองครึ่งเซลล์นี้จะต้องต่อเชื่อมกันด้วยโวลต์มิเตอร์นะคะ และที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้ก็คือสะพานไอออนหรือสะพานเกลือที่จะต้องเชื่อมต่อระหว่างบีกเกอร์สองบีกเกอร์ หรือ ระหว่างสารละลายสองตัวนี้นะคะเชื่อมเข้าหากันนะคะ สำหรับการเขียนแผนภาพเซลล์นะคะมันก็จะมีหลักการเขียนนะคะ เป็นสัญลักษณ์แสดงส่วนประกอบของเซลล์นะคะหลักการก็จะมีดังนี้นะคะนักเรียนข้อหนึ่งครึ่งเซลล์ที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันให้เขียนไว้ทางซ้ายมือ เขียนไว้ทางซ้ายมือนะคะ โดยเขียนสารที่ทำหน้าที่เป็นขั้วไฟฟ้า อันนี้คือขั้วไฟฟ้านะคะนักเรียน แซด เอ็น วงเล็บ เอส นะคะ ตามด้วยไอออนในสารละลาย โดยใช้เครื่องหมายขีดคั่นนะคะ ก็จะเป็นโลหะตามด้วยไอออนในสารละลายนะคะ มีเครื่องหมายขีดคั่นตรงนี้นะคะ ข้อสอง เครื่องเซลล์ที่ปฏิที่เกิดปฏิกิริยารีดักชันตรงนี้นะคะให้เขียนไว้ทางขวามือ โดยเขียนไอออนในสารละลายก่อนไอออนในสารละลายนะคะตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนขั้วไฟฟ้าไว้ทางขวาสุดขีดคั่นด้วย ขีดหนึ่งขีดตรงนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเขียนแบบ ครึ่งเซลล์นะคะครึ่งเซลล์ ข้อสาม ใช้เครื่องหมายขีดสองขีดแทนสะพานเกลือขั้นระหว่างครึ่งเซลล์ทั้งสองเช่น แซด เอ็น วงเล็บ เอส ขีด แซด เอ็น สองบวกวงเล็บ เอ คิว ตรงนี้คือครึ่งเซลล์ ออกซิเดชัน นะคะ แล้วก็ขีดคั่นด้วยสะพานไอออน ทางขวามือก็จะเป็นครึ่งเซลล์ reduction ก็จะขึ้นต้นด้วยไอออนของสารละลาย แล้วก็ขีดคั่น แล้วก็ตามด้วยโลหะหรือขั้วไฟฟ้าของมันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะสังเกตว่าในเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยนะคะ ขึ้นต้นด้วยมันก็จะเป็นโลหะ ลงท้ายก็จะเป็นโลหะ หรือว่าเป็นของแข็งนะคะ ส่วนที่อยู่ติดกับสะพานไอออนจะเป็นไอออนทั้งสองข้างเลย ข้อสี่ ถ้าจะบอกความเข้มข้นของไอออนหรือสถานะของสารให้เขียนไว้ในวงเล็บ ถ้าเป็นแก๊สบอกความดันไว้ด้วย เช่น อันนี้นะคะเป็นสถานะนะคะ แซด เอ็น จะบอกวงเล็บ S แซด เอ็น สองบวก วงเล็บ เอ คิว หรือบอกเป็นความเข้มข้นก็ได้นะคะ เป็นหนึ่งโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ขีดคั่นด้วยสะพานไอออน ส่วนนี้เป็นไฮโดรเจนนะคะ ไฮโดรเจนเป็นแก๊สก็จะมีไฮโดรเจนไอออนวงเล็บ เอ คิว นะคะ เอ คิว แล้วก็เป็นความข้นค่ะหนึ่งโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ขีดคั่นด้วย ขีดหนึ่งขีดแล้วก็จะเป็นสถานะแก๊สนะคะ พอแก๊สเขาก็จะมีจุลภาคแล้วก็จะเป็นอบอกความดันหนึ่งบรรยากาศไว้ แล้วก็ขีดคั่นด้วยขั้วไฟฟ้านะคะ นี่คือสถานะแก๊สนะคะสำหรับเครื่องเซลล์ที่เป็นแก๊สหรือเครื่องเซลล์ที่ประกอบด้วยสารละลายสองชนิด จะใช้ขั้วไฟฟ้าเฉื่อยที่นำไฟฟ้าได้ แต่ว่าไม่ทำปฏิกิริยากับแก๊สหรืออิเล็กโทรไลต์ขั้วเฉื่อยที่นิยมใช้ก็จะมีแพลทินัมกับคาร์บอนนะคะ อย่างเช่นโบรมีนนะคะ นักเรียนโบรมีนเป็นของเหลวเนาะ มันไม่มีสถานะเป็นของแข็ง เขาก็เลยใช้ขั้วเฉื่อยก็คือแพลทินัม ขีดคั่นระหว่างขั้วไฟฟ้ากับโบรมีนที่เป็นของเหลวนะคะ แล้วก็ใช้ขีดแทนคั่นระหว่างไอออนกับสถานะของเหลวของโบรมีนนะคะ วงเล็บ เอ คิว แล้วก็จะมีสะพานไอออนคั่นนะคะ ครึ่งซีกซ้ายนี่ก็จะเป็นครึ่งเซลล์ออกซิเดชัน ครึ่งขวาก็จะเป็นครึ่งเซลล์รีดักชัน ในนี้ครึ่งเซลล์รีดักชันก็จะมีซีเซียมนะคะ ซึ่งเป็นสารละลายก็จะมีไอออนตรงนี้นะคะ ใช้จุลภาคแทนถ้าเป็นไอออนนะคะ แล้วก็ขีดคั่นด้วยขั้วไฟฟ้า เพราะฉะนั้นขั้วเฉื่อยนะคะ ของเหลวก็ใช้ขั้วเฉื่อย สารละลายก็ใช้ขั้วเฉื่อย แก๊สก็ใช้ขั้วเฉื่อยด้วยเช่นกันนะคะ ในกรณีที่เป็นสารละลายที่มีไอออนสองชนิด ให้ใช้จุลภาคคั่นนะคะ สารละลายสองชนิด อย่างเช่น แมกนีเซียมวงเล็บ S ขีดแมกนีเซียมสองบวก วงเล็บ เอ คิว นะคะ ขีดคั่นด้วยสะพาน ข้างซ้ายคือมีขั้วไฟฟ้านะคะ ก็เลยไม่ต้องใช้ขั้วเฉื่อย เพราะทางขวา เอฟ อี สามบวกกับ เอฟ อี สองบวกเป็นไอเป็นไอออนทั้งคู่นะคะ เป็นไอออนทั้งคู่ก็เลยไม่มีขั้วก็ต้องใช้ขั้วเฉื่อยเป็นแพลทินัม แล้วระหว่างสารละลายนะคะ ใช้จุลภาคคั่นนะคะ อันนี้คือหลักการของการเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกนะคะ อ่า มาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ อ่า แมกนีเซียม เขียนวงเล็บสถานะนะคะ แล้วก็ขีดคั่นด้วย ขีดหนึ่งขีด แล้วก็เป็นไอออนของแมกนีเซียม วงเล็บ เอ คิว นะคะ คั่นด้วยสะพานไอออน ตามด้วยไอออนของครึ่งเซลล์รีดักชันนะคะ เป็นซิลเวอร์ไอออนขีด แล้วก็ซิลเวอร์วงเล็บ S จะสังเกตว่าขึ้นต้นก็วงเล็บ S นะคะ เป็นของแข็ง ปิดท้ายก็วงเล็บ S เป็นของแข็งเช่นเดียวกัน อยู่ระหว่างสะพานไอออนจะเป็นไอออนทั้งคู่นะคะ อาจจะเป็นไอออนลบหรือไอออนบวกก็ได้นักเรียนขอให้เป็นไอออนละกันนะคะ ขอให้มันติดอยู่ตรงสะพานนะคะ ในข้อสองนะคะ แก๊สไฮโดรเจนกับซิลเวอร์นะคะ แก๊สไฮโดรเจนไม่มีขั้วก็เลยใช้ขั้วแพลทินัมแทนนะคะ เป็น พี ที วงเล็บ S ขีด อันนี้ไฮโดรเจนเป็นแก๊ส เวลาเขียนถ้าอยู่ในครึ่งออกซิเดชันนะคะ เราจะเขียนแล้วไอออนจะต้องมีการเพิ่มขึ้นนะคะ ไฮโดรเจนตรงนี้เป็นศูนย์นะคะ เรียกออกซิเดชัน พอเขียนแล้วต้องเพิ่มเป็นหนึ่งตรงนี้นะคะ เขียนแล้วเพิ่มขึ้นจะเขียนเป็นแบบครึ่งออกซิเดชันนะคะ ขีดคั่นด้วยสะพานไอออน แล้วก็เขียนเป็นไอออน แล้วก็ตามด้วยโลหะนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สามนะคะ ถ้าเป็นของแข็งก็เขียนปกตินะคะ ขึ้นต้นด้วยโลหะ ขีดคั่นด้วยไอออนนะคะ คั่นด้วยสะพานนะคะ คือขีดสองขีด ตรงนี้ไฮโดรเจนเขียนอยู่ในรูปของครึ่งรีดักชันนะคะ จะเขียนไอออนติดอยู่ตรงสะพานเสมอนะคะ เขียนแล้วเลขออกซิเดชันก็จะลดลง ตรงนี้เป็นบวกหนึ่ง ตรงนี้เป็นศูนย์ เขียนแล้วลดลงนะคะ วงเล็บสถานะแก๊สแล้วก็ความดันหนึ่งบรรยากาศ แล้วก็ใช้ขั้วเฉื่อย จะสังเกตว่าระหว่างไฮโดรเจนที่เป็นครึ่งออกซิเดชันกับครึ่งรีดักชันมันจะเขียนกลับด้านกันนะคะเรียน จะเขียนกลับด้านกัน ตัวอย่างต่อไปนะคะ ครึ่งเซลล์ของ copper กับครึ่งเซลล์ของคลอรีนนะคะ คลอรีนไม่มีขั้วก็เลยใช้ขั้วแพลทินัมนะคะ เป็นขั้วเฉื่อยนะคะ ส่วน copper มีโลหะนะคะ ก็เลยใช้ ซี ยู วงเล็บ S เป็นขั้วแล้วก็ขีดคั่นด้วย ขีดหนึ่งขีดแล้วก็เป็นไอออนของ copper สองบวกวงเล็บ aqueous ตามด้วยสะพานไอออน ติดสะพานจะต้องเป็นไอออนเสมอนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลอไรด์ไอออนนะคะ ติดสะพานคลอไรด์ไอออน ข้างนี้ก็จะเป็นไอออนบวกด้วยนะคะ ขีดคั่นด้วยสถานะของแก๊สคลอรีน ส่วนข้อต่อไปนะคะแพลทินัมนะคะ ในนี้เป็นสารละลายเนาะ เอส เอ็น สองบวกกับ เอส เอ็น สี่บวกนะคะ เป็นสารละลายใช้จุลภาคคั่น ไม่มีขั้วใช้ขั้วเฉื่อยนะคะ ส่วน copper มีขั้วใช้ใช้ขั้วปกติก็คือเป็นไอออนขีดคั่นแล้วก็ตามด้วยโลหะ ส่วนเซลล์ข้อนี้นะคะเขาเรียกว่าเซลล์ความเข้มข้นนะคะนักเรียนก็คือเซลล์ที่มีขั้วเหมือนกันนะคะ silver ตรงนี้ก็ silver แต่ว่ามีความเข้มข้นไม่เท่ากันนะคะ ตรงนี้เป็น silver ไอออนแล้วมีความข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ ขีดคั่นด้วยสะพานไอออน silver ไอออนตัวนี้มีความเข้มข้น หนึ่ง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ อันนี้คือเป็นเรียกว่าเซลล์ความเข้มข้น ถ้าเป็นเซลล์ความเข้มข้นเนี่ยจะต้องใส่วงเล็บความเข้มข้นของสารไว้เสมอ แต่ถ้าไม่ใช่เซลล์ความเข้มข้นอย่างข้ออื่นๆนะคะ เราจะวงเล็บ คิว แทน อ่า ต่อไปเราก็จะมายกตัวอย่างการเขียนแผนภาพเซลล์กันนะคะ จากโจทย์ที่ครูกำหนดให้นะคะ ข้อหนึ่ง จงเขียนแผนภาพเซลล์ของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในเซลล์กัลวานิกต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกเป็น เอ็ม จี วงเล็บ S บวก เอส เอ็น สองบวก aqueous แล้วได้ เอ็ม จี สองบวก aqueous บวก เอส เอ็น วงเล็บ S เราจะเขียนได้ยังไง เราก็จะต้องหาเลขออกซิเดชันก่อนนะคะนักเรียนว่าตัวไหนที่จะเกิดครึ่งออกซิเดชันตัวไหนจะครึ่งรีดักชันนะคะ ครึ่งออกซิเดชันเราเรียนมาแล้วว่าเลขออกซิเดชันจะต้องเพิ่มขึ้น ส่วนครึ่งรีดักชันเลขออกซิเดชันต้องลดลงนะคะ ดูแมกนีเซียมนะคะ ทางซ้ายแมกนีเซียมเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์พอทางขวาเป็นบวกสองเพราะฉะนั้นแมกนีเซียมเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นครึ่งเซลล์ของแมกนีเซียมก็จะต้องเป็นเขียนอยู่ทางซ้ายมือเพราะเป็นครึ่งออกซิเดชันก็จะเขียนได้ว่า เอ็ม จี วงเล็บ S แล้วก็ขีดขั้นหนึ่งขีดนะคะ แล้วก็เป็น เอ็ม จี สองบวก วงเล็บ เอ คิว นะคะ ขีดขั้นด้วยสะพานไอออน ตามด้วย เอส เอ็น สองบวกนะคะ เป็นไอออน เป็น reduction เขียนไอออน แล้วถึงจะตามด้วยโลหะ ก็เป็น เอส เอ็น สองบวก aqueous ขีดขั้นด้วยเส้นหนึ่งเส้นแล้วก็เป็น เอส เอ็น วงเล็บ S อย่างนี้นะคะ ข้อแรก ข้อสองก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะต้องหาเลขออกซิเดชันก่อน ตรงนี้ ซี อาร์ เป็นศูนย์ พอข้างนี้เป็นบวกสาม แสดงว่า ซี อาร์ เพิ่มขึ้นเนาะ ซี อาร์ เพิ่มขึ้น เพราะนั้น ซี อาร์ ก็ต้องเป็นครึ่งออกซิเดชันก็จะเขียน ซี อาร์ วงเล็บ S ขีดขั้นหนึ่งขีดนะคะ แล้วก็เป็น ซี อาร์ สามบวก วงเล็บ เอ คิว นะคะ ขั้นด้วยสะพานไอออน ตามด้วย พี บี นะคะ พี บี ก็เป็นไอออนก่อน ครึ่งรีดักชันนะคะ พี บี สองบวก วงเล็บ เอ คิว ขีดขั้นแล้วก็เป็น พี บี วงเล็บ S อย่างนี้นะคะ ส่วนข้อสามนักเรียนจะเห็นว่า แซด เอ็น นะคะ เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นเนาะ จากศูนย์เป็นบวกสอง ส่วนไฮโดรเจนนะคะ จากบวกหนึ่งเป็นศูนย์ อันนี้เลขออกซิเดชันลดลง เพราะนั้นไฮโดรเจนตรงนี้เป็นแก๊ส เพราะฉะนั้นเป็นครึ่งรีดักชันต้องใช้ขั้วเฉื่อย เราก็จะเขียนได้ว่า แซด เอ็น นะคะ ครึ่งออกซิเดชันเป็น แซด เอ็น S แล้วก็ขีดด้วยหนึ่งขีด แล้วก็เป็น แซด เอ็น สองบวก วงเล็บ เอ คิว ขีดขั้นด้วยสะพานไอออน ตรงติดสะพานไอออนต้องเป็นไอออนเสมอ ครูย้ำแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น H บวก วงเล็บ เอ คิว นะคะ ขีดขั้นด้วยไฮโดรเจนที่มีสถานะเป็นแก๊ส ความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม แล้วก็ขีดขั้นหนึ่งขีด แล้วก็ใช้ขั้วเฉื่อยขั้วแพลทินัม วงเล็บ S อย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นแก๊สไม่มีขั้วเนาะ ต้องใช้ขั้วเฉื่อย เขียนแบบนี้นะคะลูก ต่อไปข้อนี้นะคะ ข้อสี่ เอฟ อี สามบวก ทางซ้ายมือกลายเป็น เอฟ อี สองบวก อันนี้ตรงนี้บวกสาม ตรงนี้บวกสอง ลดลงนะลูกเนาะ เพราะฉะนั้นของเหล็ก เอฟ อี นะคะ มันก็จะเป็นครึ่งรีดักชัน ส่วนไฮโดรเจนทางซ้ายเป็นศูนย์ ทางขวาเป็นบวกหนึ่ง เพราะนั้นไฮโดรเจนจะเป็นครึ่งออกซิเดชัน ครึ่งออกซิเดชันก็จะต้องขึ้นด้วยขั้วก่อน ก็คือใช้ขั้วเฉื่อยแพลทินัม วงเล็บ S นะคะ แล้วก็ขีดด้วยไฮโดรเจนไอออนขึ้นด้วยแก๊สนะคะ หนึ่ง เอ ที เอ็ม วงเล็บนะคะ ขีดขั้นด้วยไอออนของไฮโดรเจน แล้วก็วงเล็บ เอ คิว แล้วก็ขั้นด้วยสะพานไอออนนะคะ ที่สะพานไอออนเราก็จะเขียนอ่าของครึ่งรีดักชันก็จะเป็น เอฟ อี สามบวก วงเล็บ เอ คิว ตรงนี้นะคะ ไอออนนะคะ เป็นไอออนทั้งคู่ไม่มีขั้วใช้จุลภาคคั่น แล้วตามด้วย เอฟ อี สองบวก วงเล็บ A เพียนะคะ เอ คิว แล้วก็ขีดคั่นด้วยขั้วมันก็คือใช้ขั้วเฉื่อยคือแพลทินัม พอจะเข้าใจไหมคะนักเรียนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างเวลาที่เราเขียนจริงๆนะคะ เราจะต้องหาก่อนว่าตัวไหนเพิ่มตัวไหนลดถึงจะเขียนแผนภาพเซลล์ได้นะคะ ครึ่งเซลล์ที่เป็นออกซิเดชันอยู่ซ้าย ครึ่งเซลล์ที่เป็นรีดักชันอยู่ขวานะคะอ้าวอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะนักเรียน ในกรณีนี้เราจะเขียนแผนภาพเซลล์เนี่ยที่เราให้มาเนี่ยเขียนเป็นเป็นปฏิกิริยาของเซลล์ เมื่อกี้เราเขียนแผนภาพเซลล์จากปฏิกิริยานะคะ อันนี้เราเขียนปฏิกิริยาจากแผนภาพเซลล์ เรารู้มาแล้วว่าทางซ้ายมือนะคะ ครึ่งเซลล์ทางซ้ายมือจะเป็นครึ่งเซลล์ออกซิเดชัน ส่วนครึ่งเซลล์ทางขวามือจะเป็นครึ่งเซลล์รีดักชัน เราก็จะเขียนปฏิกิริยาได้ว่า ถ้าเราจะเขียนให้ง่ายนะคะ เรียนต้องแยกออกเป็นครึ่งออกซิเดชันครึ่งรีดักชันนะคะ ก็จะเขียนได้ง่ายขึ้นอ่าสมมติครูเขียนทีละครึ่งนะคะ ข้อหนึ่งครูเขียนครึ่งออกซิเดชันเป็นปฏิกิริยา มันก็จะเป็นครึ่งออกจะต้องบวกอิเล็กตรอนทางขวาเนาะ ก็จะเป็น เอ็ม จี วงเล็บ S ได้ เอ็ม จี สองบวก เอ คิว บวกสองอิเล็กตรอน อันนี้ครึ่งออกซิเดชัน ส่วนทางขวามือเป็นครึ่งรีดักชัน เวลาเขียนครึ่งรีดักชัน เขียนแล้วเลขออกซิเดชันต้องลดลง รีดักชันเขียนแล้วต้องลดลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขึ้นตัวนี้ก่อนเขียนแล้วจากลบหนึ่งไปศูนย์มันจะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะนั้นเราต้องขึ้นต้นด้วย ซี แอล สอง นี่นะคะ เป็นแก๊ส บวกอิเล็กตรอนได้ ซี แอล ลบ ดุลสมการถ้าเป็นแก๊สนะลูกนะ พอหนึ่งตัวรับอิเล็กตรอนได้หนึ่งตัว ซี แอล หนึ่งตัวรับอิเล็กตรอนได้หนึ่งตัว เพราะนั้นสองตัวก็เติมตรงนี้ไปสองอิเล็กตรอนปฏิกิริยาของเซลล์หรือปฏิกิริยารีดอกซ์อิเล็กตรอนต้องเท่ากัน ตรงนี้สองอิเล็กตรอน ตรงนี้สองอิเล็กตรอน ออกกับรีอิเล็กตรอนเท่ากันแล้วเราก็รวมได้ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยารีดอกซ์ก็จะได้ว่า R เอ็ม จี วงเล็บ S นะคะ บวกกับ ซี แอล สอง วงเล็บ G วงเล็บแก๊สนะคะ ได้ เอ็ม จี สองบวก A เครียด บวกกับ สอง ซี แอล ลบ A เครียด นี่นะคะ อันนี้คือปฏิกิริยาของเซลล์นะคะ อ่า ข้อต่อไป เครื่องออกทางซ้าย เขียนแล้วเลขต้องเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น เพิ่มขึ้นก็คือเขียนไฮโดรเจน เวลาเราเขียนปฏิกิริยานะคะ ขั้วเราจะถ้าเป็นขั้วเฉื่อยเราจะไม่เอามานะคะเรียน อ้าว ไฮโดรเจนเขียนแล้วเลขออกซิเดชันต้องเพิ่มขึ้น เพราะนั้นทางซ้ายต้องเป็นศูนย์ทางขวาต้องเป็นบวกเนาะถึงจะได้ เพราะฉะนั้นในลักษณะเหมือนกันแก๊สไฮโดรเจน ให้อิเล็กตรอน ก็จะได้เป็น H บวก บวกอิเล็กตรอน ถ้าเป็นแก๊สทางซ้ายสองตรงนี้เติมสองอิเล็กตรอนก็เพิ่มเป็นสองตัวนะคะหนึ่งตัวให้หนึ่งอิเล็กตรอนสองตัวก็ให้สองอิเล็กตรอน อ่า เครื่องรีนะคะ เครื่อง reduction ก็จะกลายเป็น เขียน แล้วลดลง เขียนเหมือนสมการที่หนึ่งเลยนะคะ ก็จะเป็น ซี แอล สอง แก๊ส บวกสองอิเล็กตรอน ได้สอง ซี แอล ลบ เพราะนั้นพอเป็น redox เอาซ้ายรวมซ้ายขวารวมขวา H R H สอง แก๊ส บวก ซี แอล สอง เป็นแก๊สเช่นเดียวกัน ทางขวาก็จะได้ สอง H บวก เอ คิว บวกด้วย สอง ซี แอล ลบ เอ คิว วงเล็บ เอ คิว นะมาเขียนไม่พอนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ ครึ่งเซลล์ออกทางซ้าย เขียนแล้วเลขออกซิเดชันต้องเพิ่มขึ้น ก็เป็น Fe วงเล็บ S ได้ Fe สองบวก บวกอิเล็กตรอนไปสองตัวนะคะ Fe สองบวกก็คือให้สองตัววงเล็บ X ตรงนี้ด้วย นะคะ คั่นด้วย reduction reduction ก็จะเป็น ของไฮโดรเจน เขียนแล้วต้องลดลงเจนเนาะ เขียนแล้วลดนะคะ มันก็จะเป็นไฮโดรเจน A เครียด บวกด้วยอิเล็กตรอน แล้วได้แก๊สไฮโดรเจน อย่างนี้เขียนแล้ว ลดลงจากบวกหนึ่งเหลือศูนย์เขียนแล้วลดลงนะคะลูก อ่ะพอแก๊สปั๊บทางขวาเป็นสองตรงนี้เติมสอง หนึ่งตัว รับอิเล็กตรอนหนึ่งตัวสองตัวก็รับสองตัวนะคะเพราะนั้นรวมเป็นรีดอกอิเล็กตรอนเท่ากันแล้วดอกก็จะเป็น Fe วงเล็บ S บวกด้วย สอง เอช บวก เอ คิว ทางขวาก็จะได้ Fe สองบวก วงเล็บ เอ คิว แล้วก็บวกด้วย เอส สอง วงเล็บแก๊ส วงเล็บ G นะคะ อันนี้คือ ปฏิกิริยาของเซลล์ นะคะ ต่อไป ข้อสี่นี้เห็นไหมคะ ตรงนี้ขั้วเฉื่อย ตรงนี้ขั้วเฉื่อย ขั้วเฉื่อยแล้วไม่เอามาเขียน เราเขียนเฉพาะไอออน ด้านนี้ เหล็กนะคะไอออน ทู ไอออนกลายเป็นไอออน ทรี ไอออน แสดงว่ามันเป็น ออกซิเดชันเนาะ เขียนแล้วต้องเพิ่มขึ้น จากบวกสอง ไปเป็นบวกสาม แสดงว่าเพิ่มหนึ่ง เพิ่มหนึ่งแล้วก็เขียนเป็นอย่างนี้นะคะ Fe สองบวก A เครียด ได้ Fe สามบวก A เครียด บวกไปหนึ่งอิเล็กตรอน อันนี้คือครึ่งออกซิเดชัน ต่อไปครึ่งรีดักชัน ครึ่งรีดักชัน เขียนแล้วต้องลดลง อันนี้คือบวกสี่เนาะ อันนี้เหลือบวกสอง แสดงว่า รับสองตัวนะคะ ก็จะกลายเป็น รีดักชันนะคะ จะเป็น เอส เอ็น สี่ บวก ตรงนี้ A เครียด บวกไป สอง อิเล็กตรอน ได้ เอส เอ็น สอง บวก เอ คิว ตรงนี้ลดเท่าไหร่ บวกเท่านั้นนะคะลูก ตรงนี้เพิ่มเท่าไหร่นะคะ ก็บวกเท่านั้น ทีนี้เราจะรวมนะคะ พอเราจะรวมปั๊บ อิเล็กตรอนยังไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น ด้านออกซิเดชันตรงนี้ต้องคูณไป สอง อิเล็กตรอน เพื่อให้อิเล็กตรอนมันเท่ากับทางขวา มันถึงจะรวมกันได้ พอพอคูณสองปั๊บ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สอง เอฟ อี สอง บวก เอ คิว ทางขวาก็จะได้ สอง เอฟ อี สาม บวก วงเล็บ เอ คิว บวกด้วย สอง อิเล็กตรอนนะคะ ทีนี้อิเล็กตรอนเท่ากันละ อิเล็กตรอนเท่ากันละ เราก็เอาทางซ้ายรวมทางซ้าย ทางขวารวมทางขวา มันก็จะได้ มันก็จะได้เนาะ ปฏิกิริยารีดอกนะคะ ก็จะได้ สอง เอฟ อี สอง บวก เอ เครียด บวกกับ เอส เอ็น สี่ บวก เอ เครียด ทางขวาก็ได้เป็น สอง เอฟ อี สาม บวก เอ เครียด บวกด้วย เอส เอ็น สอง บวก เอ เครียด อย่างนี้นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันถูกต้องหรือยัง เราก็มาเช็คนะคะ จำนวนอะตอมจำนวนประจุเหมือนเราที่เราดูสมการมา ตรงนี้ข้างซ้าย Fe ก็สองตัว ข้างขวาก็สองตัวนะคะ สองอะตอม เอ้ย สองโมลนะคะ เอส เอ็น ซ้ายสี่ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งทีนี้มาเช็คประจุตรงนี้ สอง สองก็เป็นบวกสี่ ตรงนี้อีกสี่บวกสี่นะคะเพราะนั้นข้างซ้ายเป็นบวกแปด ทางขวาสอง สามเป็นหกบวกหกตรงนี้บวกอีกบวกสอง ก็เป็นบวกแปด แสดงว่าสมการดุลแล้วนะคะทำแบบนี้นะคะนักเรียนในกรณีที่อิเล็กตรอนไม่เท่ากันต้องคูณอิเล็กตรอนให้เท่ากันก่อนแล้วถึงจะรวมเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ สรุปแล้วนะคะนักเรียนในการเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกนะคะเราจะเขียนครึ่งเซลล์ออกซิเดชันไว้ทางซ้าย ครึ่งเซลล์รีดักชันไว้ทางขวานะคะทีนี้ในแต่ละครึ่งเซลล์ก็จะมีขั้วแล้วก็ขีดคั่นด้วยไอออนในสารละลายแล้วก็คั่นกันด้วยสะพานไอออนก็คือขีดสองขีดนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยไอออนในสารละลายแล้วก็ขีดสุดท้ายเป็นขั้ว นะคะ ทางซ้ายถ้าเป็นขั้วไฟฟ้าก็คือขั้วแอโนด ทางขวาก็เป็นขั้วแคโทด นะคะโดยขั้วแอโนดก็จะเป็นฝ่ายให้อิเล็กตรอนขั้วแคโทดก็จะเป็นฝ่ายรับอิเล็กตรอนจากที่เราเรียนเรื่องเซลล์กัลวานิกมาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ เพียงเนื้อหาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่ ในเรื่องต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ